สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องนานาพาหากินด้วยค่ะ มื้อนี้อยู่หน้าคือเก้าเลยค่ะ พากันออกมาถอนหญ้ากับป้านานค่ะ อันนี้สิไปเบิ่งป้านานเพิ่น ยกจะดุง หาแนวกิน ต้องหากินไก่ หากิน
ได้ยกไปเลย
ว้ายปลาใหญ่ ว้าย
เออปลานิลปลาปากื
อ มคักขนาดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่อีหยัง
อืมปลาสลิด ปลา ปลาบอกเอา
เดี๋ยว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 
ยกมากิน มาตึก
พากันมาถอนหญ้า
ก็เลย มายกปลาซิว
เมื่อนั้นเห็นปลาซิวแตกโคบๆอยู่
โอ้มันก็ยังมีอยู่อ้าวบอกค่ากระดุง
ปลาซิวบ่ค่ากระดุงบ่เออมันก็ตัวใหญ่อยู่หั่นเด้
อืม
ว้าย เป็นพวกอยู่ ปลาหยังปะนาน
ปลานิลปลา สลิด อันนี้เอาไว้ก่อนน้อย
มันน้อยบ่เออมันน้อยก็บ่ต้องเอาเอาตัวใหญ่
เอาง่าย
อันนี้คือสิบ่ได้แม่นกินเที่ยงเด้อค่ะกินแรงเด้อค่ะอันนี้
แรงแล้ว นี่ปลาซิวตัวเดียว มันปากว่า
ไว้ให้มันใหญ่ค่ะอยากได้ปลาซิวค่ะเพิ่นอยากได้มะมก
นี่กระไข่
อ่ะปลาอีหยังอะนะเออปลาสลิด
ยายมองกันเด้อออกมาแม่
นักตึง
ไม่ได้จักโต
มันลอดจะดุงของจะดุงมันห้าง ปลาซิวนะบ่แม่นบ่หลายนะคะเบิ่งยุบยุบยุบอยู่นี่มีแต่ปลาซิวทั้งนั้นเลยค่ะ
จะเอาอะไร โตมันกระเดะเอ้ยบ่หางกระแดง
ปลานิล
อืม
อ๋อ
บอกอืม
เอ้า
อืม มือ
เอาเมื่อย่างค่ะละ
ไว้เอาแค่นี้ละ
แล้วไปหาไปหาเก็บผักอยู่นา มันเข้าหลายละ
มันบ่อยู่กระดงตู้เห็นบ่
เห็นบ่มันแตกซ้อหนีมาเลยอะพอจะหยกอะ
โอ้
อืม
คนพอปิ้งบ่ได้ว่าที่ได้ปลา ว่าที่ได้ปลา พอแล้ว
แต่ว่าสิได้ปลาซิวบ่ได้บ่ติ
อืมว่าที่ได้ปลาซิวบ่ได้เลย
เอาปลานิลตกลงได้เอาปลานิลน้อยกับปลาปากสองตัวค่ะ
เอาปลาดิน กับปลาปาก
มาปิ้งให้เท่าพอ
เอามาปิ้ง เสีย
ปลาซิวก็ตัวใหญ่อยู่ได้อเห็นเนาะผู้
อืมเห็นบ่อืมโถ
ปลาซิวก็ตัวใหญ่ๆค่ะ พี่น้องเอ้ย
อืมก็มันบ่เข้ากระดุง
แต่มันบ่เข้าจะดุง เอาปลานี่แหละมือปิ้งสู่เท่าพ่อกิน
คือ
นี่ค่ะยางค่ะบัดนี้ อันนั้นเดี๋ยวมาเบิ่งนะคะ
เหลืออีก
ยางแค่นี้
ยังไม่ได้ย่างเอาย่างที่ละสองตัว นี่ปลาป้าตัวนี้ปลาป้านี่ปลานิล
อันนี้ปลานิลน้อย
มันบ่ใหญ่เลยซ้ำนี้แหละเฮาเลี้ยงเองมันจะเป็นซ้ำนี้
เพราะเราไม่ได้ให้หัวอาหาร
อืมเฮาบ่ค่อยให้หัวอาหารเด้เฮาเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
มันก็เลยบ่ค่อยใหญ่
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากติดตามช่องนานาพาหากินเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ